มารีโอเคมารีอยากจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไม่ได้พูดในในตำแหน่งหรือว่าในหน้าที่นี้แล้ว เดี๋ยวพูดแล้วนะพูดละ จ้าขอบคุณค่ะ ถ้าจะจบยาวเลย มารีทิพยาพรพรหมราช มิสแกรนด์นนทบุรี อะไรนะคะ ไม่มันติดอ่ะ มันติดแล้วมันจะพูดต่อตำแหน่งแบบว่าต่อไป ขอใหม่ขอใหม่
เอาใหม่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 
ใหม่ได้เต็มที่เลยค่ะตอนนี้
นะฮะอ่ะเอา cut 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 นะฮะ
พักนะคะเมื่อกี้
อ่ะ action ใหม่นะทุกท่านพร้อมนะฮะ
โอเค โอเค
ห้าสี่สามสอง action
มารีทิพยาพรพรหมราช มิสแกรนด์นนทบุรี
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับมาลีทิพยาพรพรหมราช รองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และมิสแกรนด์นนทบุรี สองพันยี่สิบสอง